เขาจะได้รู้สึกดี แล้วก็ชอบฉันขึ้นมาบ้างไง ส่วนของพวกเนี้ย ฉันจะเอาแล้วกัน แล้วแกก็รีบทำกับข้าวด้วยล่ะ ถ้าเกิดตาบิ๊กกลับมา จะได้กินข้าวพร้อมกัน ยายไม้ ยายไม้แกอยู่ไหนอะแกช่วยหยิบรังนกในตู้เย็นแล้วก็อาหารเสริมน่ะ มาใส่ถุงให้ฉันหน่อยนะ จะไปฝากป้านิด แล้วถุงวางบนโต๊ะนะไม้ อย่าลืมล่ะ เดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน
ได้ค่ะ